วันนี้เรามาจัดแสดงสินค้าในงาน Manufacturing Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮเก้าสิบแปด นะครับ ที่บูธ แปด เค สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เรา นำผลิตภัณฑ์ product ของ Wecon มาจัดแสดงนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น robot second hand robot นะ เป็น robot มือสองที่ เสียอยู่แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ เราก็นำกลับมาให้มันใช้งานได้โดย โดยเราใช้ตัว ตัว พี แอล ซี นะครับ แอล เอ็กซ์ หก ซี นะครับของ Wecon นะครับ เป็น พี แอล ซี ที่สามารถรันโปรแกรมเพื่อสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ให้กลับมาใช้งานใหม่ โปรแกรมที่เราใช้คือโปรแกรม Codesys นะครับ ส่วนการสื่อสาร driver กับมอเตอร์ตัวนี้เป็น driver แบบ EtherCAT นะครับ เป็น driver ของโมเดล Wecon โมเดล วี อี วี ดี สาม อี นะครับจำนวน หก ตัวนะครับ ซึ่ง นะครับจำนวน หก ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกันเป็นสายแบบ EtherCAT นะครับ ส่วนเส้นนี้ครับ เส้นสายตัวนี้จะเป็นเส้นที่เชื่อมมาเป็น Ethernet ครับมาที่หน้าจอตัวนี้ นะครับ เป็นหน้าจอ เอช เอ็ม ไอ ทั่วไปที่ใช้ในในอุตสาหกรรมนะครับ เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอตัวนี้ก็ทำการ interface การใช้งานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการสั่งเดินสั่งหยุดต่างๆนะครับ แล้วก็ พี แอล ซี Wecon แอล เอ็กซ์ หก ซี ยังสามารถต่อ Input ที่เป็นปุ่มกด Start Stop อย่างตัวอย่างนะครับ ผมจะกดปุ่ม ผมจะกดปุ่ม Pause นะครับ Robot จะหยุดการทำงานนะครับ แล้วเราผมกด Auto Robot ก็จะ run ได้นะครับอีกนะครับ เป็นต้นหรือผมจะกดปุ่ม Pause ที่ตัว เอช เอ็ม ไอ Robot ก็จะหยุดค้าง ผมจะกด run Auto ที่ เอช เอ็ม ไอ อีกครั้ง Robot ก็จะทำงานต่อได้ เพื่อให้ความสะดวก รวมถึงการมี Emergency และก็มีรั้วรอบขอบชิดในการป้องกัน robot ไม่ให้ ให้ผู้ใช้งานมีความปลอดภัย นะครับ ลดอุบัติเหตุลงนะครับ อันนี้เป็น Six Arm Robot นะครับ Second Hand นะครับทำงานนำกลับมาใช้ใหม่โดย Wecon พี แอล ซี Wecon Servo Motor แล้วก็พัฒนาให้ใช้งานง่ายบน เอช เอ็ม ไอ Wecon เอช เอ็ม ไอ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆนิดนึงครับ เอช เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจะมีเสาอากาศตัวนี้สามารถ interface นะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้ว่าตอนนี้ robot ทำงานอยู่ ตอนนี้ robot ผลิต สินค้าหรือจิบงานได้กี่ชิ้นแล้วเป็นต้นครับ สวัสดีครับ